เอ้ยบ่เปิดป่ะน้อย เอ
เปิดสับนึกว่าสิเปิดเอ้ยมันสิหลุดบ่นี่
อ เอ้ยโอ้ยเออคนของกระป๋อม โอ้ ไห้ โอ้ครับขอตรงไหนเบิ่งมันอยู่ท่าใดบางหันเนี่ยเบิ่ง
เมื่อกี้นะ
เห็นกระป๋อมหลายบ่ได้ทุกมือนี่
เมื่อกี้มัน
โอ้
นี่ค่ะนี่
โอ้ ไหนอยู่ท่านี้เลยนะ
อ่า
ดึงเชือกออก เออนี่ครับผมกิ้งก่า ปลอมหลายบ่ได้ครับผมพี่โอมโอ้หมานคักดี เข้ามาติล่ะ ไปหาของมันได้อีก
ตัวนี้นะ
เออเอาใส่คู่ไว้
ใส่คุใส่คุ คุอีใส่
ใส่คู่สีสีคู่แดงๆของปูแหละใส่ไปก่อน
คุบ่ได้ใส่นะ
ครับผมใส่ไปเลย
ใส่ไว้
ครับไปพาไปหาของ เป็นกระป๋อมหลายบ่ได้ครับผมเฮ้ยสงสัยคือสิอยากไอ้ผัดกระป๋อมหรือผัดหยังดอก ว่ากระป๋อมหลายแห่งในสวน เต็มเลยว่าซั่น ใส่กินอยากกินผัดเผ็ดออมหรืออยากผัดเผ็ดหยังบุ เป็นกระป๋อมบ่พี่น้อง เอาไปใส่คู่ไว้ก่อน
เดียวนะ
เออใส่คู่ปูกับยาไว้ก่อน
หมานคักหมานคักเลยแหละตัวนี้ วันนี้ที่ได้หลายเดือน
ไปสิพาไปหาอีกไป เดี๋ยวให้พ่อไปขี่ก่อนเด้อ
ครับ
เดี๋ยวไอ้เก็บอันนี้ก่อนครับพี่น้องครับผมว้า เดี๋ยวสิมื้อนี้สิพาไอ้พี่โอมหาลากระป๋อมครับผม บ่าวโอม
เก็บเด้อกับเก็บ แต่มันดังอันนี้มันบ่ดัง
กระปีบนี่มันเข้าอยู่นะเพราะ โอ้เราบอกว่ากระปีบนี่กระป๋อมเขาดีครับ ไปไปไป เดี๋ยวไปสูบน้ำใส่เขาหน้าปังครับผม พาพี่โอมไปหากระป๋อม น้ำเนาะ เดี๋ยวล้างมือก่อน มาตรฐานคือเก่าครับพี่น้อง ชีวิตก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่ไอ้ทำมาหากินกันไปครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปครับผม ถ้ามีชีวิตอยู่ สู้กันดิ้นรนกันต่อไป
เอา
หา
กล้วย
พอแต่อยู่ได้กิน เพราะว่าสิเป็นรูปแบบใดก็ตาม
กล้วยอยู่
เขาก็ เฮ็ดกะเขาก็ว่ามันบ่พอสิได้กินดอกก็แล้วแต่เธอครับผมตัวนี้ นกได้กินกะซ้ำมัน ไปหากระป๋อมหามา บ่ไปแนวไปแนวหากระป๋อม มาหามาของกระป๋อม สูบน้ำใส่เขาหน้าปังครับผม พาพี่โอมไปหากระปอม น้ำเนาะ เดี๋ยวล้างมือก่อน แล้วตัวหนึ่ง เอ้ยมาเปิดป้าหน่อย
บ่เปิดครับนึกว่าสิเปิดเอ้ยมันสิหลุดบ่นี่ มันสิหลุดเด้นี่
เอาใส่ครุ
ใส่ของใส่เสียตัว
นี่ผมจะมาใส่แห้งเด้อ
นะ
อ้อฝีมือเลยนะครับเนาะ โอ้
มันสิหลุดได้นะมันกัดได้นะ กัดบ่แห้งดอกกัดบ่ อีกโตหนึ่งก็แม่น
เอาโพสทำ ถอด
จับคอมันก่อน
มัน ไหม
เอ้ยหนึ่งจับคอ กด
โอ้นี่เสียนกับป้อมของแท้วะนี่ คนนี้มีเพนนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่โอมเลย แฝดผู้น้องผมครับ
ข้อแดงอะนึกว่าอีเจน
คือไอ้อย่างนี้น้ำห่วยครับ
ใส่ลงคุ
ใส่ลงคูเลย
อู้ตัวนี้มันคือกระโดดแห้งเถอะเกือบออกคุ
ห่วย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 มันตื่นกันซื่อๆดอกฮัม แต่ไม่น้ำที่ใส่นี่จังก็ออกมาได้ นี่น้ำนี่น้ำมันก็สิมึนรัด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  กินแตงโมบ่นี่กินแตงโมบ่ อันมีดปาดเลย
ไป
ไปกินนะ ได้แตงโมก็ไปนี่มาครับ
ลืมเลย
ผมกินน้ำแน่กระป๋อมเห็นเนาะ เราไม่ได้ทารุณมันแต่ก็ให้มันกินน้ำ ไป ไปต่อ ข้างๆแฮมข้างๆท่านนี่แฮมไป ไงครับ
ยัง
กับที่มันโดดลงหันไหมพอยังแลนคือห่างทาง
เอาแล้วมัน
กับมันโดดลง
นึกว่ามี
งานเขาไปนั่งไปนั่งไปไปไป ได้เดี๋ยวมันตื่นคันไม่มีแนวใส่ดีของกระช่างกระเชิง ไอ้ ฝีมือบ่
อู้สีแดงวันนี้จะนี่
พอผิวให้
โอ้มันใส่ถุง
ไปใส่ละ เห็นปะในต้นไม้นะ
ต้นน้อยๆนึง
ต้นใด
ต้นน้อยๆให้ไปเลย น้องคนเดียว
ไห เอามันได้เอามันได้ มันพอจะได้ แสบนัวเลยนะ เห็นว่าอยากของกระป้อม เห็นนะ ขึ้นสูงแล้วพูนป้ายใหม่พุ่น ไป จะเป็นคักเนาะอยากได้กระป้อมแห้งมาทัน พอกับพามาแล้วโอ้หำไปพอว่ากลับดีกว่า พายุร้อนมาแล้วนี่ ไม่แรงครับนี่ โอ้ยตายตาย ไปไป ครับผมบ้านน้องก็จะกลับไปสวนครับผม ไป ขึ้นรถ อันหน่วยนี่แซ่บบ่นี่ครับพี่น้องโอ้ ยำมันก็น่า
ระวังเด็ก
หวานครับ
อันนี้กินแล้วกินนะ
ไป ไปหลบก่อนว่าสัญญาณฝนมาเอานี่ใส่ถุงปุ๋ยแดง แหใส่ถุงปุ๋ยแหเรา แหจะไปปลดเดี๋ยวพอหาไอ้ขากล่องก่อน เอาได้สองโต้หลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ ได้ยังกินข้าวแม่แต๋ว ได้อะไรกินข้าวครับ ฮะ โอ้เสียนแห พัดกะหล่ำ พัดกะหล่ำป่ะฮัม พัดกะหล่ำกะยาป่ะ ไอ้ขากล่องเฮาอยู่ใส่ฮัม ขาลงขาเหล็กมานั่งก่อนหามือขาเหล็กก่อน ไปเอาโทรศัพท์เข้ามาก่อนฮัม ให้ขาเหล็กเดียว โอ้ยครับผมบ้านนอกเฮาอีสานบ้านเฮาครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนากับบรรยากาศเนาะครับเนาะ เอาหามเบิ่งนี่ ผัดทอดปลา
ไม่หิวเลย
นี่ไงกะหล่ำดอกนี่อู้อย่างแซ่บแล้วนี่ มาเด้อพี่น้องนี่ แซ่บๆด้วยกันครับ
ข้าวเหนียว
นี่ข้าวเหนียวครับ เอาพี่น้องเอา ผัด กะหล่ำดอก
ข้าวเหนียวหอมๆอยู่
ได้เป็นหมด
เบิดเบิด
เบิดเอามานะ ซื้อหมด เดี๋ยวพออันนี้ก่อน แบบประสาทเลย แม่กินแล้วแม่ มาไปเอา
บ่อยาก
พอมา
วางสิ
อยากเข้าไปในสวนแห่ง
กินแต่แกงอ่ะ
อยากไปในสวนแห่งอยากไปเบิ่งกระป้อมมาสั่นพี่น้อง
สวนไหน
นี่วะในสวน เห็นกระป้อมหลายแล้ว
ไปไหน
ไปไหนเอาทำอย่างนี้เนาะ
สวนไหน
ในสวน ไปครับ เอาให้มันอยู่ก่อนเนาะ ให้กู
เอาไปใส่
เอามาจะไปเบิ่งกระป้อมไปสวน
ตกไฟอยู่นะ
รู้จ้อย
รุด อย่างไรล่ะ เอาผูกไปไว้ก่อน
ก็พอดีละก็ว่าจะมาปล่อยในสวน ก็ได้ปล่อยในสวนแหละว่าจะมาปล่อยข้างในสวน เพิ่นบอกว่ามันออกแม่แพร่ลูกหลายพอดีฝนตกไหลครับผมฝ่าวแห้งหลาย เอาครับพี่น้องเอาจะได้กับพาพี่อมอยู่ในสวนแหละ ไปเข้าไปข้างในเฮา เข้าไปเอาโทรศัพท์พอเล่นก็ได้ เดี๋ยวไปกระปอมแล้วครับผม แตงโมเดี๋ยวเอานี่ไปกินน้ำ เอาอันนี้ไปกินด้วย มันทำไมหวานแท้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นจะเอากระป๋อมไปปล่อยครับปีที่แล้วเพิ่นเอามาปล่อยแล้วมันออกลูกเต็มสวน
เอาเรื่องของมาเถอะ
เขามาประคองบ่ได้ดอกคนน่ะบ่อยากปล่อยข้างสวนพอดีครูตกพอดีข้างสวนสั่น หามปัดอันนี้พอนี่ ปาดไปสิไปชวบ เอามีด เอาเลย เอามันคูโขมมาเด้อ ในใจว่าบ่ได้บ่อยากกินผัดกะปอมหรอกครับผมพอดีผมคิดว่าอยากกินผัดกะปอม ขี่ไปขี่มาเพิ่นบอกว่าสิเอากระปอมไปปล่อยในสวน มันละคูโขบลง ไปหามกินทีละเอากินก่อน คำหนึ่ง แก้วหนึ่งใส่เลย ปิยวัฒน์สร้อยจิต เฮ้ย เอาเรื่องไปน้องเดี๋ยวบังฝากก่อน ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอดีมันลมแฮง ย้านต้นไม้ล้มสวนทาง ข้างทาง ให้พี่โอมอยู่นี่ก่อน นี่ครับผม มาตรฐานบ่ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮา มีปู มีปลา กินปลาไป บ่ต้องไปวุ่นวายหยังครับผม คันเฮาบังคับได้ ตัวของได้ อยู่ที่ไหนก็สุขใจ ครับผม ให้แต่มีแนวอยู่แนวกินครับผม เนาะ